แล้วก็ช่วยลดก๊าซเรือนกระจกนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราทำและเราก็คิดว่าเราต้องต่อยอดมากกว่านั้น ก็คือว่าต้องขอบคุณทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะคะ ก็คือว่า
ครับนี่นะตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ
ค่ะต้นน้ำ
ครับ พลังงานก็ผลิตเองอีกต่างหากโอ้โหนี่ถือว่า
เพราะเราอยากจะ support ในแง่ของเรื่องค่ะมอลค่ะ
ครับ
เอ่อชาเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าเราอ่ะใช้ของที่เป็น
ครับ
zero waste แล้วก็มาทำให้เป็นเป็นของที่มีมูลค่ามากขึ้นนะคะก็ออกแบบมาอย่างสวยงามนอกจากนั้นเนี่ยเรามีการใช้
ร้านอาหารก็กินนะครับนะฮะก็กินใน store ที่เป็นสิ่งแวดล้อมนะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับขออนุญาตเริ่มจากที่พี่พี่ป้อมก่อนละกันนะครับผมอยากรู้ว่า Green Road Trip เนี่ยมันคืออะไรครับพี่เบลง่ายๆนะครับก็มาแค่มากินไก่แล้วก็มาชาร์จรถนะนะครับต้องบอกว่าการใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย นะฮะประหยัดค่าน้ำมันจริงนะฮะแต่ผมใช้มาสักพักเนี่ยค้นพบว่าค่าการกินอาหารเนี่ยระหว่างรอชาร์จนี่เยอะกว่าค่าน้ำมันอีกนะครับขออนุญาตนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตสวัสดีพี่จิราพรศิริคำนะรองผู้ว่าธุรกิจเกี่ยวเรื่องของทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตประเทศไทยนะครับผมขออนุญาตเรียกพี่ป้อมนะครับเพื่อความความเป็นกันเองนะครับแล้วก็มีมาแรง
ใช่
นะครับหลายคนเนี่ยโจทย์แรกเลยนะเวลาคุณจะใช้หันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าถามคำแรกเลยครับชาร์จที่ไหน
ชาร์จที่ไหน ค่ะ
จะกินข้าวลิงหรือเปล่านะครับไปจอดดับนะแบตหมดนะครับเขาบอกว่าจุดชาร์จคือสิ่งที่สร้างความมั่นใจ
ค่ะอันนี้เลยคือเป็นเป้าหมายของกฟผเองที่จะ provide charging station ให้กับประชาชนนะคะตั้งแต่เราทำธุรกิจนี้มาสามปีได้นะคะสามปีกว่าๆซึ่งเรามีเป้าหมายที่จะสร้าง
ครับ ครับ
charging station ให้กับประชาชนไม่ต่ำกว่าสองร้อย station นะคะ
อื ม
ซึ่ง จะได้ลดความกังวลของผู้ใช้รถลงไปนะคะ
ครับ ครับออกมาพูดถึง เค เอฟ ซี นะครับเราก็เลยเอ๊ะนิดนึงนะฮะก็เลยอยากจะคุยกันว่าเรื่องของ Green Concept นะซึ่งวันนี้มันเป็นเทรนด์ที่มาแรงเรื่องเทรนด์ความยั่งยืนนะครับว่าเอ๊ะมันมาเอามาปรับใช้มีแนวทางในการปรับใช้ร่วมกันได้ยังไงระหว่าง Elex by EGAT กับทาง เค เอฟ ซี ครับ เค เอฟ ซี Green Store ด้วยเราเรียกว่า Green Store นะฮะต้องถามพี่จูนเลยนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ ตอนแรกเข้าใจเลยว่าทุกคนคงงง อย่างที่คุณเบลก็ถามเออคุณจูนคะตกลง เค เอฟ ซี กับ Green Store เนี่ยคืออะไรนะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตเล่าที่มาที่ไปก่อนนิดนึงนะคะ
ครับผม อ่าครับ
ว่าจริงๆเนี่ย Green Store ของเราเนี่ยค่ะร้านเนี้ยค่ะคือเราได้สร้างมาในเดือนมิถุนาปี สองห้าหกสี่ นะคะ จริงๆเป็นความร่วมมือของเรานะคะจริงๆเนี่ยบริษัท
ครับ
เดอะ คิว เอส อาร์ ออฟ เอเชีย ของเราเนี่ยเราเป็นบริษัทในเครือของไทยเบฟนะคะ ซึ่งบริษัท
ตั้งเป็น station ได้นั่นคือ demand ที่เรามีนะคะ
ครับ
ในส่วน supply ก็คือว่าในส่วนของ infrastructure ที่ EGAT เราพยายามที่จะสนับสนุน charging station
ครับ อืม
เราก็จะมาลงในโซนที่มีความต้องการนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นจุดที่ค่อนข้างเหมาะสมแล้วก็ในร้านของ
อืม
Depot นี่เองอะค่ะจะมี
ครับ
transaction ของผู้มาใช้บริการค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะ provide จุด station จุดหนึ่ง
ครับสวัสดีนะครับขออนุญาตเราทำให้มันคุยกันเป็นกันเองนะเพราะจริงๆมันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะชาร์จรถนะฮะอย่างน้อยๆสามสิบนาทีจะไปไหนนะครับก็ต้องมากินอาหารนะโอ้มี เค เอฟ ซี อย่างนี้นะครับเป็นอาหารที่เรารู้จักกันดีนะครับลูกเล็กเด็กแดงที่ชอบมากนะครับผมขออนุญาตเชิญคุยกันว่าเขาบอกว่าเนี่ยคอนเซ็ปต์เนี่ยเขาบอกว่าวันนี้เรามานั่งรถไฟฟ้าแล้วก็มา